พอไปเดินอุโมงค์ตรงนี้ถ่ายจะได้สวยให้หมาเดินเต็ม
ไม่
เป็นม้าเลย
พี่กลัวหมาเข้าไปติดตรงซอกนี้
มาเด้อ มาเดินมาเดินมาเดินมา เก้ เก้มา มาแล้ว เก้มาแล้ว
ฉลามผมไม่ไปแล้วฉลาม
มานี่มา โอ้ย
หมานำจริง
เอ้า ไปสินู่นไปนู่นไป ไม่ไปไม่ไปเฟ่บอก หมุนหมุน งับอุ้ยอุ้ย
โอ้
เดี๋ยวก็ล้มยกขาก่อนยกขายกขาเอออุ้ยรู้จักด้วยรู้จักยกขาด้วย
รู้จัก รู้จักปัดมือก็รู้จัก จุ๊บนี่เขาจะไปจุ๊บเขาจะไปจุ๊บเขาไปจุ๊บ
จะจุ๊บ
ไหนเขา
นู่น
ไม่ได้ เขาชอบไปจุ๊บดัมเบลอ่ะ เฟ่ อะจุ๊บจุ๊บก่อนเฟ่เฟ่จุ๊บจุ๊บก่อนเร็วชื่ออะไรนะตัวนี้
ชื่อไทเกอร์
ไทเกอร์ไทเกอร์ เฟ่ จุ๊บจุ๊บไทเกอร์หน่อยเร็วเฟ่ครับจุ๊บจุ๊บหน่อย เฟ่ครับจุ๊บจุ๊บหน่อยเร็วจุ๊บจุ๊บหน่อย จุ๊บจุ๊บหน่อยอ่ะนั่งนั่งจุ๊บจุ๊บ
เกอร์ก็จะไป
นั่งยองๆยังไม่เป็นเขานั่งยองๆยังไม่เป็น <laughs> เออเลยจะบอกให้เขาหยุดเออ นั่น จุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บก่อน ไทเกอร์ จุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บก่อน
จะไปหาไฟเฉยเลย
จะไปหาไฟทำไมล่ะลูกนี่นี่นี่แจ็คเกอร์แจ็คเกอร์อยู่ตรงนี้นะ แจ็คเกอร์อยู่ตรงนี้ แจ็คเกอร์อยู่ตรงนี้
ก็นั่งลง ก็นั่ง
นั่งลงนั่งลง
ก็นั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลงนั่งลงเร็วนั่งก็ไม่เป็นนั่งลงก่อนเร็วนั่งลงไหม
เหมือนกับพี่เฟ่พี่เฟ่ก็นั่งยังไม่เป็น
นั่งลงสิลูกนั่ง นั่งเนี่ยนั่งเนี่ยก็อยู่นี่เนี่ย
เอา
นั่งลงนั่งลงบอกเลย
เอา
โอ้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  จะกอดข้อม้าแล้วดิ
จุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บหน่อย
ดูดู
อ่ะจุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บหน่อย
ก็นั่งลง เอาเอา